พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 389
คำพูดของจักรพรรดิเนี่ยช่างฟังดูสมเหตุสมผลมากเลย แม้แต่ข้าเองก็ยังต้องเชื่อ แต่สำหรับสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ในหัวของเขาตอนนี้ข้าเองก็ไม่อาจรู้ได้ ฝ่าบาท ข้าอยากขอเวลาในการตัดสินใจซะหน่อย
แน่นอน เจ้าจะใช้เวลาคิดนานแค่ไหนก็แล้วแต่เจ้า ข้าเพียงแต่หวังว่าจะได้เห็นเจ้ารับใช้อาณาจักรแห่งนี้ แล้วก็ทำหน้าที่ของเจ้าตามตำแหน่งที่ข้าได้มอบหมายให้กับเจ้า
ถ้าทุกๆอย่างที่จักรพรรดิพูดในวันนี้เป็นเรื่องโกหก งั้นเขาก็คงเป็นนักเล่นละครที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยแหละ งั้นข้าขอตัวก่อนนะ
อ๋อ อืม ฝ่าบาท องค์หญิงได้กลับที่พำนักอย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย หยงหนิงเนี่ย มีจะชอบทำให้ข้าเป็นห่วงอยู่เรื่อยไป ถ้าไม่ใช่เพราะว่าโจฟ่านเข้ามาช่วยไว้แล้วก็ ป่านนี้นางจะเป็นยังไง ก็คงมิอาจรู้ได้ ข้าเองก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าโจฟ่านจะแข็งแกร่งขึ้นได้มากถึงเพียงนี้ โดยที่ใช้ระยะเวลาเพียงไม่กี่วัน ข้าเกรงว่าตอนนี้เขาจะได้แข็งแกร่งเหนือเราทั้งสองคนไปเรียบร้อยแล้ว ช่างเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวอะไรแบบนี้ เขาคงไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอก ตอนนี้เขาเป็นเหมือนกับจูเกฉางเฟิงที่กลายเป็นจอมยุทธระดับแตกฉานขั้นสูงสุด ทั้งเก่งในเรื่องการวางแผนและก็การต่อสู้ ช่างน่าเกรงขาม <coughs> ฝ่าบาท เอาพู่กันกับกระดาษมาให้ข้าที พวกเจ้าจงเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น รวมถึงปฏิกิริยาของลูกชายทั้งสามคนของข้าด้วย ได้ครับ ผู้ที่รู้จักวางตัว และมีวาทศิลป์ในการพูด ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของบรรพบุรุษ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นคุณสมบัติของผู้ปกครอง แต่ว่าทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเจ้าเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นกันนะ เฮ้ย เจ้านะมีแต่จะทำให้ประชาชนเบื่อหน่ายเอื่อมละอา ส่วนเจ้าลูกชายคนที่สอง เป็นคนมุทะลุยะโสโอหัง และก็มีความทะเยอทะยาน อีกทั้งยังหยาบคาย บุมบาม และก็ละโมบโลภมากอีกด้วย สักวันหนึ่งเจ้าจะต้องถูกคนอื่นใช้เป็นเครื่องมือแน่ๆ เจ้าเนี่ยไม่คู่ควรที่จะได้ครอบครองพลัง ส่วนเจ้าคนที่สาม ฟาบาทนะนี่มันคืออะไรกัน ข้ารู้ว่าเจ้าเข้าข้างเขานะ แต่ว่าข้าจำเป็นที่จะต้องคอยดูลูกชายทั้งสามคนของข้าให้นานกว่านี้อีกหน่อย โดยเฉพาะเจ้าลูกชายคนที่สามของข้า ข้ามองเขาไม่ออกเลย ที่ข้าต้องทำแบบนี้ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว เส้นทางที่ข้าอุตส่าห์สร้างขึ้นมาด้วยเลือดเนื้อแล้วก็หยาดเหงื่อของข้า อาจจะนำพาความล่มสลายมาสู่อาณาจักรนี้ด้วยน้ำมือของผู้สืบทอดที่ไม่คู่ควร และมันก็คงทำให้ข้านอนตายตาไม่หลับอีกด้วย ถ้าเพียงแต่ว่าพวกเขาหนึ่งในสามคน มีใครสักคนหนึ่งที่ฉลาดหลักแหลมได้เพียงครึ่งหนึ่งของโจฟานแล้วล่ะก็ ข้าคงจะส่งมอบบัลลังก์ให้กับเขาได้อย่างสบายใจ
เฮ้ยดูสิดูสิตระกูลหลัวแหละ วันเนี้ยฉันจะต้องเข้าร่วมกับตระกูลหลัวให้ได้เลย เฮ้ยนี่แกกล้าดียังไงถึงคิดจะใช้ตระกูลหลัวไต่เต้าขึ้นไปนะดูสารรูปตัวเองซะมั่งเซ่ พวกเจ้าทุกคนหลีกทางให้ข้าเดี๋ยวนี้ เฮ้ยนั่นพ่อบ้านที่ยอดเยี่ยมที่สุดภายใต้สวงสวรรค์โจฟานนี่นะ พ่อบ้านโจ รับพวกเราเป็นพันธมิตรกับท่านเถอะตระกูลของข้าจะจงรักภักดีกับท่านตลอดไป พ่อบ้านโจไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกท่านน่ะรับข้าไว้เป็นพันธมิตรดีกว่านะตระกูลของข้าเป็นตระกูลชั้นหนึ่งแล้วก็มีความสามารถในการต่อสู้อย่างยอดเยี่ยมข้าแล้วก็ตระกูลของข้าจะพุ่งทะยานเข้าต่อสู้กับศัตรูเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับท่านเลย เชอะเจ้าพวกชอบเลียแข้งเลียขาประจบประแจง อย่าให้พวกเขาเข้ามาได้นะ โฮท่านไม่ต้องเป็นห่วงไป ข้าจะไม่ปล่อยให้ใครผ่านข้าไปได้แม้แต่คนเดียว <laughs> พ่อบ้านโจให้ข้าเป็นพันธมิตรกับท่านนะพ่อบ้านโจ เจ้าฟ้าน ในที่สุดเจ้าก็กลับมาสักที พวกเราอะรอเจ้าเป็นชาติเลยแน่ ได้โปรดให้อภัยที่ข้ามาช้าด้วย เจ้าแก่นั่นน่ะ เอาแต่บ้าน้ำลาย พูดโน่นพูดนี่อยู่ได้ ข้าเลยจำใจต้องยืนฟังเขาทำให้พวกท่านน่ะรอข้านานเลย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ข้าจะปล่อยให้พวกท่านรอข้าต้องนานทำไมกันล่ะ <laughs> ทั่วทั้งอาณาจักรเทียนหยูเนี่ย คนที่กล้าเรียกจักรพรรดิว่าเจ้าแก่นั่น ก็คงจะมีแต่เขาคนเดียวนี่แหละ <laughs> เจ้าเนี่ย พูดจาให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง นี่เจ้าอยากตายด้วยข้อหาพูดจาร่วงเกินจักรพรรดิอย่างนั้นเหรอ หืม อย่าบอกข้านะ ว่าเจ้ากลัวว่าท่านหัวหน้าตระกูลหลงแล้วก็คนอื่นๆน่ะ จะรวมหัวเล่นงานเราอย่างนั้นเหรอ อ๋อ พวกเราจะทำแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ พี่ชายโจ ได้โปรดอย่าล้อกันเล่นสิ <laughs> พวกท่านก็รู้ว่าข้าเป็นคนที่พูดจาโดยไม่ไว้หน้าใคร แต่อย่าคิดว่าข้าจะเป็นคนโง่เขลาที่ไม่รู้จักการเลือกคำพูดคำจานะ ที่ข้าพูดแบบนั้นเกี่ยวกับตัวของจักรพรรดิเพราะข้ารู้ดีว่าพวกท่านคงจะไม่ถือสาหาความอะไรข้าหรอก เหมือนกับที่ข้าได้เคยบอกกับพวกท่านไปก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่ง ถ้าพวกท่านช่วยเหลือข้าภายในระยะเวลา10 ปีนี้แล้วแล้วก็ตระกูลหลวงของพวกเราจะกลายเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดที่คอยหนุนหลังพวกท่าน และตอนนี้มันยังผ่านไปไม่ถึง10 ปีเลย แต่ว่าตระกูลหลัวของเราเป็นเพียงแค่ตระกูลเดียวที่สามารถประจันหน้ากับตระกูลอุปราชได้อย่างเท่าเทียม ถ้าเกิดว่าตระกูลหลัวของพวกเราต้องล่มสลายไปแล้วแล้วก็ และพวกท่านที่เหลือจะเป็นยังไงกันล่ะหืม ตอนนี้พวกเราก็เหมือนลงเรือลำเดียวกันแล้ว มันไม่มีทางที่พวกท่านจะทรยศหักหลังข้าหรอก เพราะงั้นข้าถึงเชื่อใจพวกท่าน ข้าพูดถูกไหมหืม อ๋อ โจฟานที่สนใจแต่ตัวเอง รวมถึงออร่าราชาที่อยู่รอบๆตัวของเขา มันอยู่ในระดับที่เหนือกว่าหวงปู้เทียนหยวน แล้วก็เหลิงหูฉางมากมายนัก <laughs> พวกท่านน่ะไม่จำเป็นต้องกังวลไปหรอก พวกเราต่างเป็นสหายที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน ตระกูลหลัวไม่มีทางลืมเรื่องนั้นแน่นอน พวกเราอ่ะไม่เหมือนกับตระกูลอุปราชหรอกนะ พวกท่านวางใจได้ ต่อให้พวกเราไปถึงจุดสูงสุดแล้วแล้วก็ พวกเราจะไม่มีวันหักหลังพวกท่านแน่ๆ โอ้ ว่าแต่ว่าทำไมข้าถึงไม่เห็นหัวหน้าตระกูลชูเลยล่ะ อะฮะ หืม มีอะไรเหรอ หรือว่ามันมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ <laughs> พ่อบ้านโจ นางอะสบายดี เพียงแต่ว่า นางเก็บตัวฝึกวิชานะ ฮะ เก็บตัวฝึกวิชาอย่างนั้นเหรอ นี่การประลอง100ตระกูลมันเพิ่งจะจบลงเองไม่ใช่เหรอ แล้วก็การเผชิญหน้ากันระหว่าง8ตระกูลใหญ่ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว และนางที่เป็นถึงหัวหน้าตระกูลใหญ่เนี่ยทำไมถึงจะต้องเก็บตัวเพื่อฝึกวิชาบ้าบออะไรอีก มันต้องเกิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นแน่ๆ นี่ท่านหัวหน้าตระกูลชู องค์ชายใหญ่และองค์ชายสามเสด็จ อ่ะหืม องค์ชายใหญ่อย่างนั้นเหรอ อ่ะฮะอ๋อหอ เขามาทำอะไรที่นี่กันนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ